ขอแค่เธอที่รักคอยมองแต่ตัวผมมันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอคอยกลอม baby เธอจะอยู่ไหม
ก็เป็นอย่างอย่างใส่ถุงน้อยแน่ เป็นสองถุงแน่ ก็ได้เป็นกันถุงห้าถุง
So let me ask you, baby, so why you mad at me? All I do is try my best, so don't be mad at me. Feel like I'm lucky as God, could I won lottery? It's been a few in my life, it's made me feel lucky. When you gone, it's made me feel so down. ผมก็แค่ได้เงินนะกว่าที่อยากจะให้ the proud สักวันหนึ่งก็แค่ได้เจอตัวฉันก็ผ่านนะ Get them back so in the back ตัวฉันก็ปรารถนาขอแค่เธอที่รักคอยมองแต่ตัวผมมันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอคอยกล่อม Baby เธอจะอยู่ไหม Baby do I treat you right คืนนี้ฉันเฝ้าเธอนอนแบบแบงเธอน่ะบอกได้ทำให้ฉันรู้จักพัน Baby girl ไอ้คำว่าพันมันทำให้ฉันรู้จักลำโตมาด้วยแสงสีมันทำให้ฉันรู้จักตังค์และ baby ฉันไม่เคยเสียดายที่เราได้เคยรู้จักกัน yeah. Baby what you want hurry up hurry baby what you want hurry up hurry baby what you want hurry up hurry baby what you want baby what you want hurry up hurry up baby what you want baby what you want baby what you want what you want Tell me what you want. We gon' fuck around the city ผมมันได้แค่มอง I can get you anything หนึ่ง one ไม่ใช่สองแค่มันเก็บไปคิดว่ามันไม่ดีแต่มันแค่ลอง Baby เธอยังไม่ใช่ฉันมันก็รีบไป Don't let you back แต่ผมทิ้งใครไม่เป็นจริงๆก็อยากจะเรียกผมไม่มีเวลา We can be together I don't fucking with your friend มีทุกอย่างที่เธอต้องการที่อยากจะได้ You better say so ใครที่ชอบมาเกาะแกบอกมันนี่จะเข้าไปเล่นมามีแต่กลิ่นบุหรี่ก็บางทีชอบเล่นควันตาแดงแค่นิดหน่อยทำไมคุณถึงต้องเพลงจำ I'ma call you fucking man ไม่อยากเจ็บ you better back up เรียกไม่ได้ตลอดนะฝากไปต่อถ้าเกิดมันแค่นั้นสู้อะไรก็ได้แต่ว่าผมคงไม่สู้เธอยอมให้เธอทุกอย่างก็ได้ก็คนอย่างผมมันแพ้รักอะฮะ Baby, what you want? Hurry up, hurry up, baby, what you want? Hurry up, hurry up, baby, what you want? Hurry up, hurry up, baby, what you want? Hurry up, baby, what you want? Hurry up, hurry up, baby, what you want? Baby, what you want? Hurry up, baby, what you want?
Yo, screw you, Tom.
ผมเป็นนักเรียนที่ไม่ค่อยอยู่ในโรงเรียนแล้วเธอจะรักหรือเปล่าผมมีซองอยู่ในตู้แต่ว่าพวกคุณครูเขาก็บอกผมไม่เอาแต่ภายในใจผมนั้นมันมีแค่เธอเป็นคนอื่นคงไม่ได้เลยอยู่ไม่ได้ถ้าไม่ใช่เธอ ผมก็อยากจะปรับปรุงบางสิ่งบางอย่างที่ผมทำผิดไป Sorry นะ baby จะตื่นให้เช้าเช้าเวลาเธอให้ทันนะ baby และเธอบอกว่าผมแสบและเธอบอกว่าผมแปลกมันก็เป็นในบางครั้งต้อง sorry ต้อง sorry เธอจริงๆที่ในบางครั้งไม่มีเวลาก่อนหน้านี้ผมทำอัลบั้มไม่ค่อยได้คุยกับเธอและเธอก็บอกคิดถึงทุกครั้งในวันที่เราไม่เจอและในตอนผมปล่อยเพลงเธอก็มาฟังเป็นคนแรกของผมเสมอมีแค่เธอคนเดียวที่รู้ว่ากูเดินทางมาไกลจนกูแทบเบลอผมมันจะร้ายเพื่อนเพื่อนเธอบอกว่าก็อันตรายไม่อยากให้เธอฟังอยากให้เธอนั้นไว้ใจเธอนั้นมันน้องตอนที่แขนข้างซ้ายอยากให้เธออยู่รอดูเพลงผมแม่แต่จะนอนนับตังค์เราจะนอนนับแค่แล้วก็เปิดเพลงผมแล้วสองคนออกมาแดงและเธอโคแดงว่า smoking gas uh, yeah แล้วเราก็ลอยผมเป็นเด็กเชียร์ที่ไม่ค่อยไปโรงเรียนแต่อยู่ในสตูดิโอและในวันที่ผมน่ะดังจะพาเธอนั้นไปเฝ้าที่โชว์ผมเป็นนักเรียนที่ไม่ค่อยอยู่ในโรงเรียนแล้วเธอจะรักหรือเปล่าผมมีซองอยู่ในตู้แต่ว่าพวกคุณครูเขาก็บอกผมไม่เอาแต่ภายในใจผมนั้นมันมีแค่เธอเป็นคนอื่นคงไม่ได้เลยอยู่ไม่ได้ถ้าไม่ใช่เธอ ผมก็อยากจะปรับปรุงบางสิ่งบางอย่างที่ผมทำผิดไป Sorry นะ baby จะตื่นให้เช้าเช้าไปรับเธอให้ทันนะ baby และเธอบอกว่าผมแสบและเธอบอกว่าผมแปลกมันก็เป็นในบางครั้งต้อง sorry ต้อง sorry เธอจริงๆที่ในบางครั้งไม่มีเวลา
ตอนนี้เธออยู่ที่ไหนแค่อยากจะเจอเธอ right now I'm feeling lonely เวลาที่ฟ้ามันไร้ดาวทำได้เพียงส่งความคิดถึงไม่กอดเธอไว้คลายเหงาแค่อยากให้รู้ถึงความรู้สึกไม่อยากให้มันต้องเหี่ยวเฉาลงไปทุกที ไม่รู้เธอเป็นยังไงตอนที่ไม่มีฉันอยู่ไอ้ความรู้สึกดีๆแค่อยากให้ฟังที่ฉันพูดบ้างบางทีก็อยากอยู่ข้างแค่กอดเธอไว้ตอนอากาศหนาวเธอไม่ต้องกลัว I'm stay around her กลัวเธอจะหายไปกับลมหนาวตอนที่ไม่มีเธอฉันเอาแต่คิดถึงเธอยันเช้ารู้ตัวเองดีฉันไม่ได้ดีมันอย่างใครเขาแต่พอฉันจับเอาไว้ปล่อยมือฉันไม่ได้หรือเปล่าก็เธอน่ะซูเปอร์สตาร์ซูเปอร์สตาร์ใครมันก็ต้องการแค่คนธรรมดาธรรมดาและ I just wanna love you อยากจะปีนขึ้นมาปีนขึ้นมาหวังเพื่อจะได้พบคุณเป็นใครผมก็ไม่ต้องการเพราะหัวใจผมมีเพียงแค่เธอ
ฉันมีเพียงแค่เธอ เธอพลาดตรงไหนขออภัยเพราะเธอคือรักครั้งแรกเลย อยากให้มันแค่เคยตอนนั้นมันกำลังดีก็เป็นแย่เฉยดาวบนฟ้ามันก็แค่เผยเอาลงมาไม่ได้เลยฉันก็คงทำได้เพียงแค่เงย Yeah ตอนนี้ได้แค่มอง ตอนนี้ได้แค่มอง มองเธอ where you gone เธอจะไปไม่ลาดึงกลับมายังไง เธอไม่กลับเพราะผมไม่มีคาถาผู้ชายคนหนึ่งไม่รู้ว่าสิภาษาฟังความคิดถึงผ่านเพลงวันในวันหนึ่งเธอกลับมาฉันมันก็คงเหลือแต่เพียงน้ำตาแต่เธอคงไม่ชอบผู้ชายไร้น้ำยาซูเปอร์สตาร์ซูเปอร์สตาร์แค่นั้นก็ต้องการฉันแค่คนธรรมดาธรรมดา I just wanna love อยากจะปีนขึ้นมาปีนขึ้นมาหวังเพื่อจะได้พบให้เป็นใครฉันก็ไม่ต้องการเพราะว่าฉันนั้นอยากอยู่ข้างเธอ
ตอนนี้ที่อยู่ที่ไหนแค่อยากจะเจอเธอ right now I'm feeling lonely เวลาที่ฟ้ามันไร้ดาวทำได้เพียงส่งความคิดถึงไม่กอดเธอไว้คลายเหงาแค่อยากให้รู้ถึงความรู้สึกไม่อยากให้มันต้องเหี่ยวเฉาลงไปทุกที So baby can you be my queen ฉันยกให้เธอเป็น superstar และเธอจะนั่งไปกับฉันไหมถ้ารถที่ขับไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์ไม่ใช่ผู้วิเศษฉันเป็นแค่เพียงคนธรรมดา จะพาเธอออกไปเดทในที่ที่เกินจะจินตนา และฉันไม่รู้ว่าเธอจะมากับฉันไหมในคืนนี้ Hey baby girl เธอไม่ต้องกลัว ฉันจะคอยปกป้องตัวเธอในยามของลาตรีไม่ใช่แบบวันไหนเธอไม่ต้องกังวลจะเชื่อดี จะยกให้เธอเป็นซูเปอร์สตาร์เหมือนกับใน เห็นเธอ sad ฉันเองก็คง sad ทำไมถ้าฉันกับเธอทำไมไม่เจอกันตั้งแต่แรกเหมือนมีใครมาแย่งพูดจริงนะไม่ได้แกล้งฉันอาจจะธรรมดาแต่ baby I can be your man คนหนึ่งก็ทำให้เธอ sad หรือเปล่าถ้าเธอไม่ไหวก็แค่ turn around รู้สึกอะไร I can show emotion พร้อมจะไปหาแค่เธอ call my phone ให้เธอเป็น queen ในหัวใจหรือเปล่าเธอจะรับได้ไหมฉันมันธรรมดาคอยอยู่ข้างเธอมาสวิลลาดิกาแล้วสักวันหนึ่งฉันจะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ ซูเปอร์สตาร์ซูเปอร์สตาร์
เธอคงชอบงานปาร์ตี้ใต้แสงจันทร์ยามราตรีสวยที่สุดในคืนนี้ Girl, you make me crazy เธอคือ best friend แต่อยากให้เธอมาเป็นแฟนฉันดูแลเธอเองและไม่ให้ใครเข้ามาแทนนี่ก็ไม่ใช่ Bruce Wayne แต่พอจะโดนเป็น Batman แต่เธอไม่ Sunday ก็ไม่เธออยู่ใน my plan แต่คิดไปหาเลย
อืม อ่ะตามนั้น
Can't you be my lady?
อืมอืม
Put your body on me 'Cause you make me horny เธอได้กินอะไรนะไม่ต้องกลัวเพราะฉันก็ชอบไปช้อปปิ้งอยู่กับพี่ baby right
เฮ้ยกีรติ
เราไปด้วยกัน
นิกนิกเข้าชื่อทิ้งเอาไว้ให้หน่อยดิในซูมที่ที่เราตกลงกันเอาไว้ชื่อจริงนามสกุล
ฮัลโหลครับไม่ฮะ
เปลี่ยนชื่อแบบชื่อคนอื่นก็ได้ชื่อคุณพ่อก็ได้
อ้าวต้องเปลี่ยนอีกเหรอครับผมเพิ่งเปลี่ยนไปนะ
อย่าให้เหมือนกันอ่ะมันจะได้แบบเอ้ย แบบเหมือนกับเป็นอีกรอบหนึ่งไง
อ๋อ เนี่ยผมผม
แล้วแล้วที่
ครับ
รอบแรก ต้องทำซ่อมเนี่ยต้องขาดอีกแปดสิบเอ็ดคนเดี๋ยวจะเขียนเขียนหมายเหตุว่ามันติดปัญหาคือคนเข้าซูมไม่ได้แล้วคือแบบมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเออ อะไรประมาณนั้นเดี๋ยวว่ากัน ทำซูม บอกเลยบอกเลยช่วยหน่อย บอกบอกพี่แพรวบอกพี่เอกด้วย
อันลืมปิดไมค์ในซูมเปล่า
ไม่ไม่ได้ลืม เออแล้วที่ที่งานขายดีไหม ไม่ มาทำอันนี้ก่อนเลย ไปช่วยนี่ก่อนให้จบให้จบโปรเจกต์ส่งงานก่อน ครับ โอเค ขอบคุณนะครับได้อีกหนึ่งคน เติ้ลเติ้ลอยู่ปะ ลูกชาย มีคนบอกว่าแอดผอมลงช่วงนี้ ผอมจริงปะวะ แบบหน้าตอบมากเลย
ให้ผมพูดตรงๆไหมพี่ซัน
ฮะ
พี่ซันดูเปลี่ยนไปมากเลย
จริง
ตั้งแต่รอบก่อนนะ
เหมือนกัน
ยังไงนะครับเมื่อกี้พูดพูดว่าอะไรนะ เมื่อกี้
พี่ซันดูเปลี่ยนไปมากเลยครับตั้งแต่รอบก่อน
ทำไมอ่ะ
ผมว่าพี่ซันไม่ได้ผอมลงนะ
อ้วนขึ้นเหรอ
เออผมว่าพี่ซันไม่ได้ผอมลงอ่ะ
<laughs>
ฮะจริงป่ะ
พี่ซันกินกาแฟเยอะไปหรือเปล่าผมว่า
จริงกินกินจนเออเลยอ่ะ อือ มันใช้สมองหนักเกินไป อืม เฮ้ยแต่ว่าแอดว่าเปลี่ยนเพราะเปลี่ยนเป็นโน แว่นโนบิโตบิตะ เออเพราะว่าอันนี้มันแว่นวงกลมปกติอาจจะใส่แว่นเหลี่ยม เออวันนี้ โลกมองอะไรก็โลกกลม โอ้ย อีกนิดเดียวเองขาดอีกกี่คนเนี่ย ห้าเจ็ดละห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ด อาจารย์อาจารย์ตัวดีกว่าอาจารย์ตัวอาจารย์ตัว
มันขาดอีกขาดอีกกี่คนอะแอดแปดสิบเอ็ด
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดเอ้ยเดี๋ยวก่อนห้าสิบเจ็ดขาดอีกประมาณยี่สิบสี่ตีเป็นยี่สิบห้าไว้ก่อน อาจารย์ตัวอาจารย์ตัวอาจารย์ตัว
ถ้าเกิดใครใช้วิธีผมก็ได้นะครับ
อาจารย์ รอบแรกขาดไปแปดสิบเอ็ดคนต้องทำซ่อมอยู่เนี่ย ใช่ได้มาสองหกเก้า
เอ้ย อย่า
ขาดอีกแปดเอ็ดก็เลยจะทำซ่อมบอกว่าติดปัญหาเรื่องรอบแรกอะไรอย่างเงี้ยจะทำรอบสองอาจารย์ตัวได้เข้ารอบแรกปะ อาจารย์อาอาจารย์เปลี่ยนเป็นชื่อแม่ชื่อคนอื่นเข้ารอบสองให้หน่อย
อันนี้อันนี้มันเป็นห้องเดิมไหมครับแอดหรือว่ายังไง
ครับขอบคุณมากนะ
อันนี้ห้องเดิมไหมครับ
เนี่ยเข้าตอนนี้เลยเนี่ยตอนนี้ขาดอีกแค่ยี่สิบกว่าคนจะจะบรรลุเป้าหมายแล้ว
ฮัลโหลครับอันนี้ห้องเดิมไหมครับ
ครับ
ห้องห้องเดิมครับแล้วจะห้องเดิมเหรอครับ
แล้วก็ตี้จะเลิกเกเร
YouTube Premium คือ YouTube แบบไม่มีโฆษณาและ YouTube Music Premium ทดลองใช้ฟรีหนึ่งเดือน
Stay around me, you are the one who can find me. I wanna hear your sound and all this shit just all around me. I feel like I have nothing, I promise still got you. Bringing my day for that baby is turn blue. Girl, you feel me with desire. Can't get you out of my mind. Girl, มาห้องทำวิดีโอไปรับเธอหน้าคอนโด ตอนนั้นเธอยังตัวเล็กตอนมัธยมเธอยังไม่โตเลย But girl I'm like โอ้โหเลยเธอสวยจนผมต้องโหเลยอยากจะเอาไปโม้เลยคนสวยเธอคนน่ารัก I want you more เลย
Stay around me, stay around me. มีแค่เธอกับฉันก็พอ No baby girl stay around me, stay around me. มีแค่เธอกับฉันก็พอ
Stay around me, you are the one who can find me. I wanna hear your sound and all this shit just all around me. I feel like I have nothing, I promise, still got you. Bringing my day for that baby is turn blue. Girl, you feel me with desire. Can't get you out of my mind. Girl, มาห้องทำวิดีโอไปรับเธอหน้าคอนโด ตอนนั้นเธอยังตัวเล็กตอนมัธยมเธอยังไม่โตเลย But girl I'm like โอ้โหเลยเธอสวยจนผมต้องโหเลยอยากจะเอาไปโม้เลยคนสวยเธอคนน่ารัก I want you more เลย
For your love ขอเป็นเพียงแค่เธอ Stay around me, stay around me. มีแค่เธอกับฉันก็พอ No baby girl stay around me, stay around me. มีแค่เธอกับฉันก็พอ No.
You look so beautiful, girl. I know you need someone love. I need you come on my side. Oh baby, you so low, my pretty girl, pretty girl. Oh baby, you so low, my pretty girl, pretty girl. มีแค่เราท่ามกลางแสงไฟ ไม่ต้องคิดเรื่องใครและถ้าเศร้าเมื่อไรให้เธอฟังเพลงของฉัน ฉันจะอยู่ข้างเธอในวันที่เธอไม่มีใคร Oh baby และฉันจะอยู่กับเธอ ไม่ต้องคิดเรื่องใครอีกแล้ว You look so beautiful girl. I know you need someone love. I need you come on my side. Oh baby, you so low, my pretty girl, pretty girl. Oh baby, you so low, my pretty girl, pretty girl.
You look so lonely, let me fix it. ให้เธอลองมาชิดดิเธออยากรู้ก็ kiss it. Telling me you miss me ช่วงที่คุณจะ drip drip pour it up to sip sip ให้คะแนนเธอเต็มสิบ Baby show me your girl want to slay your body Sit in your dress, filling me up, you know that I want you. Grab on your waist, tell her what's up, I know girl you want to. Yeah, if I'm the bad, giving me head tonight you gon' get to. Yeah, you gon' be good, you gon' be great, you gon' be my boo.
You look so beautiful, girl. I know you need someone love. I need you come on my side. Oh baby, you so low, my pretty girl, pretty girl. Oh baby, you so low, my pretty girl, pretty girl.